นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขออนุญาตพระเถระเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันบูชาสักการะ เจดีย์ทั้งสามที่ประดิษฐานอยู่ณเบื้องหน้าของเรานี้ ก็อยากจะปรารภอานิสงส์ของการบูชาสักการะ อานิสงส์ก็แปลว่าสิ่งที่หลั่งไหลออกมาจากเหตุก็คือ กุศล เพราะการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาว่าโดย ตัว สภาวะธรรมที่มีอยู่จริงในขณะที่ ใจเราน้อมไปในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ โดยอาศัย ศรัทธาเป็นเบื้องหน้า ในขณะที่ เราได้บูชาสักการะ สภาพธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือกุศลนั่นแหละเมื่อ มีสภาพธรรมที่เป็นกุศลเกิดขึ้นนะกุศลนั้นก็จะเป็นปัจจัยแก่ วิบากผล นะของกุศล นะเรียกว่า อานิสังสผล ผลที่หลั่งไหลออกมาจากเหตุ ซึ่งการบูชาสักการะนี้บัณฑิต แต่ครั้งเก่าก่อน แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ตอนที่เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์นะพระองค์ก็เคย บูชาสักการะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือว่า อาจารย์ที่สอนอรรถสอนธรรมแก่พระองค์ ฉะนั้นวันนี้จะนำประวัติของพระเถระ ท่านหนึ่ง นะที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อปทาน มา แสดงให้เรา ท่านหลายได้ฟังเกี่ยวเรื่องอานิสงส์การบูชา ว่าได้ผลในการเอาดนตรีประโคมบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์เพราะว่าการบูชานี่มี หลายอย่าง นะก็ขึ้นอยู่กับ วัตถุสิ่งนั้นเพราะบางคนไม่ได้มีวัตถุเลย มีศิลปะคือการฟ้อนรำขับร้องที่ตัวเองมีอยู่ ก็อาศัยศิลปะเหล่านั้นแหละ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รู้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้หมดจดจากกิเลสแล้ว พระองค์ไม่ได้ยินดีเกี่ยวกับเรื่องของ การฟ้อนการรำการขับร้องการประโคมแต่อย่างใด มีความเข้าใจอย่างนี้ นะ ในการนั้นเราเป็นท้าวเทวราชมีนามว่า วรุณะ พร้อมด้วยยานพลทหารและพาหนะบำรุงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระโลกนาถพระนามว่าอัฏฐทัสสี ผู้สูงสุดกว่าสัตว์เสด็จปรินิพพานแล้ว เราได้ถือเอาดนตรีทั้งปวงไปประโคม บูชา ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันอุดม ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ ถือว่าไม้เป็น ต้นไม้ที่ประเสริฐ ต้นไม้ ที่เป็นเหตุให้ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นปัจจัยให้บุคคลนั้นได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินอกจากนั้น ถ้าว่าบุคคลนั้น ปรารถนามรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้งแล้ว กุศลเหล่านั้นก็สามารถที่จะ เป็นปัจจัย หรือว่าเป็นบารมีให้บุคคลนั้นบรรลุ ถึงพระนิพพานได้ นั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ ที่ พิเศษหรือว่าประเสริฐกว่าบรรดาต้นไม้หลายๆต้น เพราะเป็นปัจจัยให้บุคคลที่ รู้คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือเอากุศลได้ โดยเชื่อมโยงระหว่าง เครื่องสักการะบูชากับจิตใจของบุคคลผู้เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย อาศัยต้นพระศรีมหาโพธิ์ เราประกอบด้วยการประโคมการฟ้อนรำและกังสดาลทุกอย่าง บำรุงไม้โพธิ์พฤกษ์อันอุดมดังบำรุงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฉพาะพระพักตร์งั้นเวลาที่เราบูชาสักการะเราต้องใส่ใจอย่างนี้นะ แม้เราไม่ได้เคยเห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ ยังทรงพระชนอยู่ แต่เราก็อาศัยสิ่งที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระองค์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นสาชาติเกิดในวันเดียวกันในชาติสุดท้าย หรือว่าพระพุทธปฏิมาที่แกะสลักขึ้นจากหินก็ตาม หล่อจากทองเหลืองก็ตาม จากไม้ก็ตาม หรือจากวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ก็สามารถที่จะเป็นเครื่องระลึกนึกถึง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แต่เราต้องใส่ใจ ว่า เราบูชาหรือว่าบำรุงดูแลเนี่ยเหมือนกับว่าเรากำลัง ทำกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ งั้นข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะนี่จึงสำคัญเพราะตัวพระธรรมนี่แหละ จะชี้ไปหาคุณของพระพุทธเจ้าทั้ง ศีล สมาธิแล้วก็ปัญญา ถ้าหากว่าไม่มีพระธรรม หรือว่าพระธรรมอันตรธานไปแล้วคนทั้งหลายก็จะไม่รู้จักว่า พระพุทธเจ้าคือใคร บุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต เห็นธรรมของใคร ก็เห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงนั่นแหละ จริงอยู่ว่าธรรมมีอยู่บนโลกนี้ พระพุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามก็มีอยู่นะ นะที่เป็นในส่วนของสังขารธรรม หรือนิพพานก็มีอยู่ แต่บุคคลเมื่อไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนก็ไม่รู้จักอุบาย ในการที่จะกระทำ มรรคผลนิพพานให้แจ้งเพราะตัวเองเป็นผู้ มืดบอดนั่นเอง ครั้นบำรุงไม้โพพฤกษ์อันงอกขึ้นที่ดินดื่มรสด้วยรากนั้นแล้ว นั่งคูบัลลังก์แล้วก็ทำกาละกิริยาหน้าที่นั่นเอง เราปารภด้วยกรรมของตนเลื่อมใสในโพพฤกษ์อันอุดมได้อุบัติ อย่างชั้นนิมมารติด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น เป็นเหตุ ให้ท่านผู้นี้ ระลึกนึกถึงกรรมคือการบูชาสักการะ ด้วยจิตที่เป็นกุศล แล้วก็อุบัติเกิดขึ้นใน เทวโลกชั้นนิมมานรดี นักดนตรีหกหมื่นแวดล้อมเราทุกเมื่อ เป็นไปในภพน้อยภพใหญ่ทั้งในมนุษย์และก็เทวดา ไฟสามกองของเราดับแล้ว ภพทั้งปวงเราถอนขึ้นได้แล้ว เราทรงกาย อันมีในที่สุดในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกัปที่ห้าร้อยแต่กัปนี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิจอมกษัตริย์สามสิบสี่ครั้ง มีพระนามชื่อว่าสุภาหุกทรงสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ อันนี้ก็เป็นคำพูดของ พระเถระที่ท่านเล่าประวัติของท่านให้ฟัง ว่าครั้งหนึ่งท่านได้บูชา ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นไม้ ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระนามว่า อัตถทัสสี แล้วก็เป็นเหตุให้ท่านเกิดในเทวโลก ในการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏท่านก็จะไม่ลำบาก บัณฑิตทั้งหลาย เมื่อจะพ้นไปจากทุกข์บุคคลนั้นจะต้องได้อัตภาพที่ สมบูรณ์ นะเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นมนุษย์ที่ไม่ได้บ้าใบ้บอดหนวกด้วย เป็นมนุษย์ สมบูรณ์ ตรงที่ปฏิสนธิคือการเกิดเนี่ยต้องมีปัญญามาพร้อมกับความเกิด นะปัญญาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ สำคัญ แล้วปัญญาตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยกุศลซึ่งเป็นเหตุ กุศลนั้นก็ต้องเป็น กุศลที่ประกอบด้วยปัญญาด้วย นะถ้าว่า ไม่ได้การเกิดที่เรียกว่าปฏิสนธิที่เป็นไปพร้อมกับปัญญาแล้วโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินั้น ก็หมดสิทธิ์หมดโอกาส มีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวเนื่องกันจริงอยู่ว่าในบางสูตร พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญการเกิด ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับคูถ หรืออุจจาระแม้มีประมาณน้อยก็ส่งกลิ่นเหม็น การเกิดอุบัติเกิดขึ้นณที่ใดก็ตามแม้เพียงขณะจิตเดียวก็ชื่อว่า มีความทุกข์เพราะตัวสภาพธรรมที่เป็นจิตเนี่ย มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ ดับไปถูกบีบคั้นด้วยความเกิดแล้วก็ความดับ นะ อันนี้คือภพภูมิที่พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายได้เห็นโทษเห็นภัยใน สังสารวัฏแต่ถ้าว่าบารมียังไม่พร้อมมูลนี่นะ นะการเวียนว่ายตายเกิดของบัณฑิตทั้งหลาย แม้ท่าน จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่การเกิดของท่านท่านเกิด เพื่อบำเพ็ญบารมีออกจากความไม่เกิด งั้นเวลาที่พระพุทธเจ้าของเราท่านปรารถนาความเป็นพุทธเจ้าเห็นไหมปรารถนาความเป็นพุทธเจ้า ก็ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ แต่ว่า อาศัยการเวียนว่ายตายเกิดอัตภาพร่างกายนี้ในการสั่งสมอบรมบารมีเพื่อช่วย รื้อสัตว์ขนสัตว์ออกจากทุกข์ พระองค์จึงเป็นผู้ที่ มีมหากรุณา ไม่ใช่กรุณาธรรมดานะ มหากรุณาคือมองความทุกข์ของสัตว์เนี่ยไม่ใช่มองทุกข์เพราะไม่มีกิน นะทุกข์เพราะการป่วยไข้ท่านมองถึงสภาพทุกข์คือรูปธรรมแล้วก็นามธรรมเนี่ยที่มีความเกิดดับมีความเปลี่ยนแปลงใครก็ตามอยู่กับความเกิดดับอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนี้บุคคลนั้นจะไม่ได้ประโยชน์จาก ความเกิดดับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงอันนี้เลย สภาพธรรมก็หมุนเวียน สับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้นะเห็นได้ยินได้กินลิ้มรสคิดนึกทางใจเห็นได้ยินได้กินลิ้มรสคิดนึกทางใจ เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาเนี่ย เวลาท่านทำบุญท่านก็เลยปรารถนามรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้ง อย่างนี้เรียกว่า สัมมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติที่ ชอบ แต่ถ้าว่าใครก็ตามปรารถนา วัตตะ ปรารถนา การเวียนว่ายตายเกิด กุศล จะมีกำลังมากน้อยสักแค่ไหนก็ตาม ก็ชื่อว่าเป็น ข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะยังเห็นสาระ ของ รูปนามขันธ์ห้านี้ที่จะอุบัติ จะอุบัติเป็นเทวดาก็ตาม จะอุบัติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ตาม จะอุบัติเป็นพรหมก็ตาม ก็คือรูปนามขันธ์ห้านี่แหละ แล้วรูปนามขันธ์ห้าคืออะไร ก็คือกองทุกข์ ชื่อว่าบุคคลนั้นปรารถนากองทุกข์ ก็แสดงว่าเห็นสาระ ของ รูปนามขันธ์ห้า ซึ่ง ไม่เป็น สาระ ความเป็นจริงเขาเป็นอย่างนั้น นะฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันบูชาสักการะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอาศัย เจดีย์ทั้งสามที่ ประดิษฐานอยู่ณ ที่นี้ นะ ต่อไปก็ให้เราได้จัดพื้นที่ ญาติโยมก็เตรียมเครื่องสักการะ ดอกไม้ จะได้ จะได้ให้อาจารย์มหามรชัยได้นำน้อมจิตน้อมใจในการบูชาสักการะในค่ำคืนเมื่อคืนในวันนี้